เช่นเดียวกันกับประเทศอื่นๆทั่วโลก ประเทศไทยเราเองเนี่ยก็มีลักษณะเฉพาะที่สะท้อนถึงวัฒนธรรม การเติบโต การสืบทอด และก็จะมี culture shock หรือวัฒนธรรมบางอย่างที่ฝรั่งมาเมืองไทยแล้วต้องช็อก งงเป็นไก่ตาแตกไปเลยทีเดียว จะไทยสักแค่ไหน วันนี้ เอส พี วาย มี แปด สิ่งที่คนไทยเป็น แต่ฝรั่งงงเป็นไก่ตาแตกมากๆ อี พี หนึ่ง จะมีเรื่องไหนที่เป็นเรื่องธรรมดาของคนไทย และเป็นเรื่องที่แปลกมากๆสำหรับฝรั่ง ไปติดตามกัน ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย หนึ่ง ยิ้มทั้งๆที่ไม่เข้าใจอะไรเลย เรียกได้ว่ามันตรงข้ามกับสากลโลก การยิ้มหรือการพยักหน้าของคนไทยเนี่ยอาจจะไม่ใช่การยอมรับเสมอไป สมมุติว่ามีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งมาสุ่มถามคนไทยว่าเส้นทางไปสตาร์บัคที่ใกล้ที่สุดอยู่ทางไหน ฝรั่งคนนั้นอาจจะงงเพราะคนไทยอาจจะยิ้ม แล้วก็พยักหน้านิดนึง และก็จะตอบกลับไปด้วย again please หรือไม่ก็วิ่งสิครับ
Run.
ฝรั่งก็เลยงงว่าคนไทยจะยิ้มทำไมเนี่ย โดยท่าทางแบบนี้ไม่ได้เป็นแค่การสนทนากับฝรั่งเท่านั้น ในห้องเรียนของเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นประถมมัธยมเองก็ตาม ถึงแม้ว่าคุณครูจะสอนเข้าใจหรือไม่ คนไทยหลายคนก็จะยิ้มไว้ก่อน เพื่อที่จะดูไม่มีปัญหาอะไร สอง ทักทายกันด้วย กินอะไรหรือยัง สำหรับคำว่าสวัสดี คุณสบายดีไหม ที่ฝรั่งเขาท่องมาเนี่ย ถ้าฝรั่งเข้ามาอยู่ในสังคมไทยจริงๆ อาจจะได้เจอคำเหล่านี้น้อยมากๆ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่อาจจะทักทายกันด้วยคำว่า กินข้าวหรือยัง หรือไม่ก็ไปไหนมา กำลังจะไปไหน เป็นคำทักทายแทนคำว่าสวัสดีของคนไทย สาเหตุว่าทำไมคนไทยถึงทักทายกันแบบนี้ ก็ต้องย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของไทย ก่อนที่จะมีคำว่าสวัสดี โดยคำทักทายว่าสวัสดีของคนไทยนั้นปรากฏหลักฐานว่าคนไทยสมัยก่อนใช้คำทักทายที่มีอยู่หลากหลายรูปแบบที่ไม่ใช่สวัสดี ยกตัวอย่างเช่น กินข้าวหรือยัง เป็นยังไงบ้าง สบายดีนะ สบายดีหรือเปล่า ไปไหนมา นี่คือคำทักทายของคนไทยในสมัยก่อน ซึ่งคำทักทายเหล่านั้นก็จะสามารถบ่งบอกได้ว่าคนไทยเป็นคนที่มีอัธยาศัยที่ดี เป็นห่วงใยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษแล้วแหละ นอกจากคนไทยแล้วกลุ่มวัฒนธรรมที่เป็นชาวไทย ล้วนมีคำทักทายที่คล้ายคลึงกัน ยกตัวอย่างเช่น ที่ประเทศลาวก็จะใช้คำว่าสบายดี ส่วนชาวไทยลื้อหรือชาวไทยในแถบจีนยูนาน สิบสอง ปันนาก็จะใช้คำทักทายว่าอยู่ดีกินหวาน โดยคำว่าสวัสดีของคนไทยนั้นได้ดัดแปลงมาจากภาษาบาลี กับคำว่าโสติหรือสวัสดีที่มีความหมายว่าความดี ความงาม ความเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นคำว่าสวัสดี จึงมีความหมายโดยรวมว่า ความดีความงามให้แก่ท่าน โดยคนไทยเริ่มใช้คำว่าสวัสดีตั้งแต่วันที่สองมกราคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ในสมัยของรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามที่ประกาศใช้คำว่าสวัสดีเป็นคำทักทายของไทยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สาม ไม่ถามในชั้นเรียน ฝรั่งหลายๆคนที่มาสอนที่เมืองไทย หรือทำงานกับคนไทยช่วงแรกๆก็อาจจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมเด็กไทยนี่เก่งจังเลย ไม่มีคำถาม ไม่มีข้อสงสัยอะไรจะถามเลยหรอ หรือแม้กระทั่งไม่ค่อยจะแสดงความคิดเห็นกันเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วธรรมชาติของคนไทย เด็กไทยส่วนใหญ่เป็นคนขี้อายและส่วนมากไม่ได้รับการสนับสนุนให้พูดแสดงความคิดเห็น ไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัวหรือโรงเรียนเองก็ตาม เพราะการแสดงความคิดเห็นมันดูเหมือนไม่เชื่อฟัง ดูก้าวร้าว และสิ่งที่แย่ที่สุดนั่นก็คือ เด็กๆหลายคนถูกพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือแม้กระทั่งคุณครูเยาะเย้ย หรือโดนลงโทษถ้าหากพวกเขาพูดผิดนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คนไทยแทนที่จะพูดออกมาเงียบไว้ดีกว่า เพราะว่าถ้าพูดผิดก็จะโดนลงโทษ สี่ คำว่าไม่เป็นไรเป็นคำตอบยอดฮิตของคนไทย ชาวต่างชาติบางคนต้องเกิดข้อสงสัยเป็นไก่ตาแตกอย่างแน่นอน หากพวกเขาถามคำถามอะไรสั้นๆง่ายๆแก่คนไทยอย่างเช่น คุณกำลังคิดอะไรอยู่ หรือคุณไปไหนมา คำตอบที่จะได้นั่นก็คือ ไม่ได้ทำอะไร หรือ nothing และก็ตามด้วยคำตอบที่แท้จริง เช่น ฝรั่งอาจจะถามว่า What are you doing? คนไทยก็คือ nothing ไม่มีอะไร ไม่ได้ทำอะไร แค่ดูหนังและก็เล่นโซเชียลเฉยๆ แหมก็งงไปเลยสิครับ ตอนแรกบอกว่าไม่ได้ทำอะไร แล้วตามหลังค่อยบอกสิ่งที่ทำจริงๆ ห้า วัยรุ่นไทยนัดกันไปแฮงเอาท์ที่ตลาด มันอาจจะฟังเป็นเรื่องที่โคตรแปลกเลยแหละสำหรับฝรั่ง เพราะว่าตลาดสำหรับฝรั่งเนี่ยก็จะขายของปกติไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมาก แต่สำหรับของไทยเนี่ยมีของขายแทบจะทุกประเภท ทุกเวลาเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นตลาดตอนเช้า ตอนเย็น ตอนค่ำ ตอนดึกตลอดเวลา และคนไทยหลายๆคนก็ชอบนัดกันไปหาอะไรกินที่ตลาด ซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมธรรมดา แต่มันจะแปลกมากๆสำหรับชาวต่างชาติ ซึ่งวัฒนธรรมการเที่ยวตลาดของคนไทยนั้น น่าจะเกิดในช่วงที่ประเทศไทยไม่ได้มีห้างสรรพสินค้า หรือพื้นที่สาธารณะมากมาย อย่างเช่นสวนสาธารณะเหมือนฝรั่ง หก ทำไมคนไทยถึงเอาผงสีขาวๆไปถูต้นไม้ เรื่องนี้ไม่รู้จะอธิบายให้ฝรั่งเข้าใจได้ยังไง ว่าจริงๆแล้ววิธีการนั้นคือเป็นการขอเลขเด็ดเพื่อที่จะเอาไปแทงหวยหรือซื้อลอตเตอรี่ เพราะคนไทยเชื่อว่าต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยมันมีผีสิงอยู่ และผีเนี่ยก็จะให้เลขเด็ด เรียกได้ว่าฝรั่งจะงงอะไรก่อน ระหว่างผีสิงต้นไม้กับผีให้เลขเด็ด มันฟังดูก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ แต่อะไรที่ไม่ make sense นี่แหละ ไทยไทย Thailand only จริงๆ เจ็ด เวลาของคนไทยกับเวลาของฝรั่งมันไม่เท่ากันนะ หากฝรั่งมีนัดกับเพื่อนๆชาวไทย เก้าโมงเช้า แต่เวลาของคนไทยคือ เก้าโมงครึ่ง หรือไม่ก็เลทมากกว่านั้น ถ้ามันไม่ใช่การทำงาน และประโยคสุดฮิตที่คนไทยจะพูดนั่นก็คือ รถติดบ้าง ติดโน่นบ้าง ติดนี่บ้าง ซึ่งถ้าเป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ยุโรป อเมริกา ถ้าสายแค่หนึ่งนาทีก็คือสาย ไม่เคารพต่อเพื่อนๆ และเสียมารยาทเป็นอย่างมาก
พี่เบื่อจริงๆอะคนไม่ตรงต่อ
วินัยคนมาสาย
ไม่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 ธุรกิจคุมท่อเนี่ย เราตีตลาดหมดทุกแห่ง ชื่อบริษัทอะไรบอกมาจงกัวไม่有用的公司เฮ้ยเอ๋กันไม่เข้าใจอ่ะ มัน เอ๋
วินัย
เอ๋เดี๋ยวนะเอ๋แป๊บปั๊บเดี๋ยวฮะ
แปด บ้านวิญญาณที่มีอยู่ทุกบ้าน ต่างชาติอาจจะคิดว่า เอ๊ะ คนไทยเนี่ยเป็นคนที่ใจดีจริงๆนะ มีบ้านนกอยู่ทุกบ้านเลย เพราะว่าไอ้บ้านเล็กๆนี่แหละ บ้านไอ้ก็มีนะ เป็นบ้านนกน่ะ แต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่บ้านนก แต่มันเป็นบ้านสำหรับผี วิญญาณ หรือเจ้าที่สำหรับคนไทย เรียกได้ว่าบ้านคนไทยเกือบทุกหลัง ตามวัฒนธรรมคนไทยแล้วเนี่ยก็จะเชื่อว่าทุกที่มีผี โดยเฉพาะผีบรรพบุรุษ ผีผู้ล่วงลับ ผีเจ้าที่ เราก็จะทำศาลพระภูมิขึ้น เพื่อให้ปกปักรักษาจากวิญญาณเร่ร่อน หรือสัมภเวสี เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ เรียกได้ว่าต่างคนต่างแดนต่างวัฒนธรรม มาเจอกันอาจจะงงเป็นไก่ตาแตกแบบนี้ก็ว่าได้ ก็จะจากกันไปอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนอีกอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ทำคลิปต่อไปด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ